แปดผักผลไม้บำรุงปอดให้สุขภาพดี ผมนายโจหน้าไฟหายได้ด้วยอาหารสุขภาพ สวัสดีกับเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้ก็จะมาแบ่งปันความรู้สาระดีเกี่ยวกับอาหารที่ดูแลปอดของเราครับ ปอดมีหน้าที่หายใจเอาอากาศที่ดีเข้าสู่ร่างกายของเรา และก็พร้อมกับขับสารพิษออกจากร่างกายของเราด้วย เราจึงจำเป็นต้องใส่ใจและดูแลปอดของเราครับ วันนี้ก็เลยรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับผักผลไม้ที่ดีต่อปอดของเรามาแบ่งปันกับทุกๆคนครับ เดี๋ยวตามผมมาเลยครับว่า แปด ผักผลไม้ครับมีอะไรกันบ้างครับ แล้วก็หาซื้อได้แบบง่ายๆครับ มีทั่วไปใน ตลาดหรือว่าซูเปอร์มาร์เก็ตครับที่เราสามารถหาซื้อได้ครับผม หนึ่งครับกระเทียมครับ กระเทียมนะครับ เป็นผักที่มีกลิ่นแรงครับ แต่ก็มีประโยชน์ไม่เบาเลยครับ ในกระเทียมครับมีสารอัลลิซินครับ ที่จะทำให้นะครับ เป็นสารออกฤทธิ์ที่มีประโยชน์ต่อร่างกายของเรามากช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันป้องกันโรคไข้หวัดและไข้หวัดใหญ่ และก็ช่วยต่อต้านแบคทีเรียยับยั้งเชื้อต่างๆ เชื้อที่ทำให้เกิดฝีหนองคออักเสบ เชื้อปอดบวมหรือว่าเชื้อวัณโรค ทั้งยังช่วยลดความเสี่ยงการเกิดโรคมะเร็งได้อีกด้วยครับ เขาบอกว่าให้เรากินกระเทียมวันละหนึ่งหัวหรือวันละห้าถึงหกกีบก็ดูแลสุขภาพของเราแล้วครับผม สองครับแครอท ในแครอทครับเป็นผักที่สามารถทำอาหารได้หลากหลายสำหรับคนรักสุขภาพครับจะทำเป็นอาหารหรือว่าจะทำเป็นน้ำผักผลไม้ได้หมดครับ เพราะว่าแครอทครับมีเจ้าเบต้าแคโรทีนครับที่จะเปลี่ยนเป็นวิตามิน เอ นะให้แก่ร่างกายของเรา โดยวิตามิน เอ ครับจะช่วยปกป้องร่างกาย จากการติดเชื้อช่วยสร้างภูมิต้านทาน ป้องกันโรคต่างๆ และก็ช่วยเพิ่มระบบภูมิคุ้มกันให้แก่ร่างกายของเรา แล้วก็ช่วยดูแลปอดของเราและอีกทั้งนะครับ ยังช่วยบำรุงผิวพรรณของเราได้อีกด้วยครับผม สามครับขิง ขิงครับถือเป็นสมุนไพรชั้นยอดเลยครับ เพราะว่าขิงนั้นมีสารต้านอนุมูลอิสระที่สูง ช่วยต้านการอักเสบภายในร่างกายของเราได้ดี นอกจากนั้นครับขิงยังช่วยแก้หวัดบรรเทาอาการอาการไอ บรรเทาหวัดที่มีเสมหะได้อีกด้วยครับ เพราะว่าในขิงครับมันมีสารที่ทำลายไวรัสหวัดในทางเดินหายใจได้อีก การกินขิง เราก็สามารถทำได้หลากหลายวิธีครับ ไม่ว่าจะทำเป็นอาหารหรือว่าจะทำเป็นเครื่องดื่ม น้ำขิงก็มีประโยชน์ได้หมดเลยครับผม สี่บรอกโคลีครับ ผักใบเขียวครับบรอกโคลีนะครับช่วยเรื่องการบำรุงปอดได้ดีเลยครับเพราะว่าจากการวิจัยพบว่าสารในบรอกโคลีครับช่วยยับยั้งการทำลายที่นำไปสู่การเป็นโรคปอดร้ายแรงครับทั้งยังขับพิษและสารก่อพิษต่างๆนอกจากนี้บรอกโคลียังมีสารเคอร์เซทินที่ช่วยป้องกันโรคหอบหืดภูมิแพ้และมะเร็งและก็โรคหัวใจได้ด้วยอีกครับผมที่เราสามารถทำเป็นเมนูได้หลากหลายเลยครับผม ห้า แอปเปิลครับเขาบอกว่ากินแอปเปิลหนึ่งลูกก็เหมือนกับมีหมออยู่ใกล้ๆตัวของเราเลยครับผม ในแอปเปิลครับจะมีวิตามินซีที่สูงและก็มีสารต้านอนุมูลอิสระที่สูงมากครับในแอปเปิลนะครับจะมีสารแอนโทไซยานิกครับซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระช่วยเสริมสร้างให้ร่างกายของเราต่อต้านเชื้อโรคสร้างภูมิคุ้มกันให้แก่ร่างกายของเราช่วยลดการเสี่ยงการ เกิดโรคปอดและก็โรคมะเร็งได้อีกด้วยครับผมแค่เราทานแอปเปิลวันละหนึ่งหรือสองผลก็มีประโยชน์ต่อสุขภาพของเราแล้วครับ หก แคนตาลูปครับ แคนตาลูปครับมีสารต้านอนุมูลอิสระที่สูงมากครับผมซึ่งสารต้านอนุมูลอิสระจะช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้แก่ร่างกายครับช่วยต่อต้านการอักเสบที่เกิดจากเชื้อโรคต่างๆในร่างกายทั้งแคนตาลูปครับยังมีวิตามินซีและเบต้าแคโรทีนครับที่พอเพียงจะทำให้ปอดของเราแข็งแรงทำให้ระบบทางเดินหายใจมีประสิทธิภาพช่วยป้องกันปอดของเราจากการทำลายของ อนุมูลอิสระได้เป็นอย่างดีครับผม เจ็ด เลมอนครับ เป็นผลไม้รสเปรี้ยวที่มีวิตามินซีที่สูงมากครับช่วยต่อต้านสารอนุมูลอิสระเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน และช่วยป้องกันโรคหวัดได้ดีครับช่วยขับเสมหะลดอาการไอที่ก่อให้เกิดอาการปอดอักเสบลุกลามครับแล้วก็ช่วยป้องกันยับยั้งมะเร็งได้อีกด้วยครับผมเจ้าเลมอนครับ แปดครับผลไม้สุดท้ายครับก็คือตระกูลบลูเบอร์รี่ครับผม เป็นผลไม้ที่มีวิตามินซีที่สูงมากครับแล้วก็มีวิตามินเอค่อนข้างสูงครับแล้วก็ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้แก่ระบบร่างกายของเราครับผมเพราะว่าเจ้าวิตามินสองตัวนี้ครับถือว่าเป็นสารอาหารที่สำคัญต่อร่างกายของเราครับช่วยป้องกันหวัดภูมิแพ้ ป้องกันโรคปอดแล้วก็ดูแลปอดของเราแล้วก็เชื้อไวรัสต่างๆได้อย่างดีเลยครับผม อันนี้ครับก็คือแปดผักผลไม้ครับที่ดูแลปอดของเราก็เลยอยากจะมาแนะนำให้เพื่อนๆครับลองไปหามาทานหรือว่ามาทำเป็นเมนูต่างๆได้หรือว่าจะทำเป็นเมนูน้ำผักผลไม้ครับที่ผมก็เป็นคนหนึ่งชอบปั่นน้ำผักผลไม้ครับเราก็จะต้องเขาเรียกมีความรักก่อนในการที่จะทำในสิ่งต่างๆครับถ้าเกิดเรามีความรักเราก็สามารถที่จะทำอาหารเมนูหรือว่าจะทำน้ำผักผลไม้ที่ตอบโจทย์สุขภาพของเราครับปอดก็เหมือนกันถ้าเรารักปอดของเราเราก็ต้องดูแลปอดของเราอยู่กับเราไปนานๆครับผมก็เพื่อนก็ลองไปหามา กินกันได้เลยรับรองเราจะมีปอดที่แข็งแรงอย่างแน่นอนครับถ้าเห็นว่าวิดีโอนี้ครับมีประโยชน์ก็กดติดตามเลยเพราะว่า จะมีความรู้และก็สาระดีๆครับมาแบ่งปันกับเพื่อนๆในครั้งต่อไปผมนายโจหน้าไฟหายได้ด้วยอาหารสุขภาพ ก็ขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับผม